ตอนนี้เราอยู่สี่แยกท่าชนะนี่ฮะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะฮะ ถนน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่
หมายเลข สี่พันหนึ่งร้อย
อีกสามกิโลเมตร
ถนนเปลี่ยนแล้วครับจาก สี่หนึ่งกลายเป็นถนนหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ครับ เข้าตัวเมืองท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงถนนใหญ่โตเลยไหมโอ้โห นี่ กำลังทำถนนใหญ่โตเลยครับ นี่ปรับขยายพื้นที่เลยนะท่าชนะนี่เจริญแล้ว ลุงตู่แกทำทุกเส้นทางจริงๆนะท่านผู้ชมนี่ยังไม่เสร็จเกือบเสร็จแล้วนะเกือบเสร็จแล้ว นะอันนี้ก็ยังรักษาการอยู่นะครับเดี๋ยวไม่กี่วันก็ได้นะรัฐบาลใหม่แล้ว นี่ถนนกำลังทำกว้างขวางนะครับเดี๋ยวไม่รู้สี่เลนหรือเปล่า อ่าก็ไม่แน่ฮะไม่แน่ก็ตามเกาะกลางหรือตีเส้นก็ได้ เพราะกว้างมากฮะเทพื้นเมื่อไหร่จะกว้างขวาง ท่าชนะท่าชนะ เคยมาขายของครับเมียเวลาอ่า มีตลาดนัดนะครับตอนเย็นนะฮะ นี่ กำลังปรับพื้นที่ให้ถนนกว้างขวางอยู่นะครับ เลี้ยวเบาๆเขาบอกว่าฝุ่นฟุ้ง ก็จริงนะครับ ฝุ่นตอนนี้กำลังทำถนนอยู่ฝุ่นเยอะ ก็กลับพอประมาณเบาๆอย่าให้รบกวนชาวบ้าน รถเยอะครับรถเยอะ โอ้ตึกรางบ้านช่องนี่เยอะเลยนะ คนท่าชนะรวยแล้ว ผมก็พูดไปนะคนแต่ว่าสวนชาวสวนเยอะนะท่าชนะเนี่ย สวนปาล์มก็เยอะ สวนยางนี่เยอะไหมไม่รู้ไม่ไม่แน่ชัดแต่สวนปาล์มนี่มีแน่นอนเลย สวนยางสวนปาล์มก็มีแหละครับ สวนทุเรียนเออ คนใต้นี่ดินดีเนี่ยเนี่ยทุเรียนอยู่ซ้ายไหมสวย
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่
ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ เราไปตามถนนเส้นหลักนะครับก็คือเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่
ตรงไปเข้าตัวเมืองท่าชนะนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวาไปตามถนนเส้นหลัก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งสี่ อีกสามกิโลเมตร
เมื่อกี้ถ้าเราตรงไปก็เข้าตัวเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าวงแหวนก็ได้เออบายพาสก็ได้ ดูภูเขาทางใต้สวยงามครับ เขียวต้นไม้จะอุ่มเลยครับ ข้ามทางรถไฟครับ ตอนนี้กำลังทำถนนใหญ่โตแล้วครับเอ่อ ทำสะพานข้ามรางรถไฟอะไรไหมอ่า ก็ยัง ก็ถือว่าโอ้โหลุงตู่นี้ทำ สุดยอดเลย ทำจริงๆครับลุงตู่ทำทุกที่ทุกพื้นที่ครับ ทำสะพานข้ามรางรถไฟ นู่นฮะรางรถไฟอยู่ข้างหน้า เสร็จเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหน่าดูชมเลย น่าจะเสร็จ อีกเป็นปีฮะถึงจะเสร็จ ผลงานลุงตู่ครับ ทำทุกพื้นที่ครับ โอ้โหผมไปโคราชนะครับเจาะใต้รางรถไฟเลยอ่ะ เจาะอุโมงค์ใต้รางรถไฟแต่นี่ทำสะพานข้ามรางรถไฟ ก็แต่แล้วแต่บางเคส รู้ว่ารู้ทำ ก็ถือว่าถึง วงแหวนนะฮะเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นะฮะตัวเมืองตลาดท่าชนะ โอเคครับดูกดแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ